สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิสักเล่นและท่านผู้ชมทุกท่าน Hotel Sierra One Alpha Bravo สถานีวิทยุสมัครเล่นควบคุมข่าย พื้นที่กรุงเทพมหานครภายใต้การ ในนามของสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร วี อาร์ เอ ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการ กิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กลับมาพบอีกครั้งครับช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา ช่วงนี้เป็นช่วงที่ สาระดีมีประโยชน์และก็เป็นการทดสอบความพร้อมครับของ นักวิทยาเล่นประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขณะนี้ครับเป็นการถ่ายทอดสด จากสถานีราชพฤกษ์ตลิ่งชัน และความถี่ของกิจการวิทยุสมัครเล่น ความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งวันนี้ เราก็จะมีบทความ สาระ ที่ควรรู้ครับมาฝากอีกเช่นเคย จะมาคุยถึง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ที่เราเคยผ่านไปผ่านมาอยู่ทุกวี่ทุกวันครับ ในถนนราชดำเนินกลาง ครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยต่างๆที่เราพบเห็นนะครับ ขับรถผ่านไปผ่านมาสภาพการจราจรติดขัดคับข้าง ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทั้งความ สุข สมหวัง ความทุกข์ระทมมีความสุขนะครับในกิจกรรมต่างๆแล้วก็บางครั้งก็มีความทุกข์อยู่ในลานอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่ง เราก็จะต้องรู้ที่มาที่ไปของเขาก่อน ว่าอนุสาวรีย์แห่งนี้ สร้างไว้เพื่ออะไร อนุสาวรีย์แห่งนี้ครับสร้างไว้เพื่อถึงการระลึกในการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบบประชาธิปไตย ตอนนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจนิดนะครับว่า มีความสำคัญอย่างไรในจะต้องทำรูปลักษณะเช่นนี้ แต่ก่อนอื่นการปกครองเนี่ยเราก็ต้องมาคุยกันสักหน่อยครับว่าสมบูรณาญาสิทธิราชย์ หมายถึงอะไร สมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบบการปกครองซึ่งมีพระมหากษัตริย์เป็นผู้ปกครองแล้วก็มีสิทธิขาดในการบริหารประเทศ ในระบบการปกครองนี้ กษัตริย์ก็คือกฎหมาย กล่าวคือที่มาของกฎหมายทั้งปวงนะครับจะอยู่ที่องค์พระมหากษัตริย์ซึ่งจะเป็นคำสั่งก็ดี ความต้องการต่างๆก็ดีล้วนมีผลเป็นกฎหมาย กษัตริย์มีอำนาจนะครับในการปกครองแผ่นดิน และก็พลเมืองโดยอิสระ โดยไม่มีกฎหมายหรือองค์กรใดๆตามกฎหมาย ที่จะเข้ามาแต่ต้องห้ามปรามได้นะครับองค์กรทางศาสนาก็ดีอาจจะทัดเทียมกับ พระมหากษัตริย์ จากการกระทำบางอย่าง ของ องค์รัฐาธิปัตย์นะครับถือว่า อาจจะมีการถูกคัดค้านบ้างในการปฏิบัติที่จะผิด ธรรมเนียมบ้าง หรือในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั้น ไม่มีรัฐธรรมนูญเลยทีเดียว หรือกฎหมายใดๆที่จะอยู่เหนือ คำชี้ขาดของ รัฐาธิปัตย์ซึ่งตามทฤษฎีพลเมืองเขาว่า ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ นะครับมอบความไว้วางใจทั้งหมดให้กับพระเจ้าแผ่นดิน ที่ดีพร้อมทาง สายเลือดแล้วก็ได้รับการเลี้ยงดูฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะครับตั้งแต่ยุคใดสมัยใดแล้วประเทศชาติเรา รอดพ้น จากภัยพิบัติต่างๆ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลยทีเดียว ก็ด้วย บารมีขององค์พระมหากษัตริย์ถ้าพระมหากษัตริย์เข้มแข็ง และก็ท่าน มีเข้าถึงประชาชนต่างๆนะครับก็มีความร่มเย็นเป็นสุข อันนี้แหละครับราษฎรก็ทวยราษฎร์ก็แล้วคนไทยผูกพันกับ ระบอบ บูรณาญาสิทธิราชย์มาโดยตลอดประเทศชาติถึงได้รอดพ้นมา เป็นพันๆปีนะครับอยู่ได้จนกระทั่งทุกวันนี้ด้วยบารมีธรรมแห่งองค์พระมหากษัตริย์ ในทางทฤษฎีเขาว่าครับกษัตริย์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ จะมีอำนาจทั้งหมดเนี่ย เหนือประชาชนและก็แผ่นดิน รวมทั้งเหนือ อภิชนใดๆครับบางครั้งก็อาจจะเหนือคณะสงฆ์บ้าง ส่วนในทางปฏิบัติครับกษัตริย์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ถูกจำกัดอำนาจ โดยทั่วไปเพราะว่าจะมีกลุ่มต่างๆ เข้ามานะครับเป็นกลุ่มใดๆก็แล้วแต่ กษัตริย์บางพระองค์นะครับอย่างเช่นใน ต่างประเทศ อย่างเยอรมัน ช่วงคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ก็มีรัฐสภา ที่ไม่มีอำนาจหรือเพียงแต่เป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเองและก็มีองค์กรบริหารอื่นๆที่กษัตริย์สามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยุบยุบเลิกได้ตามต้องการ แม้จะมีผลเท่ากับระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ แต่ โดยในทางปฏิบัติครับเป็นไปได้แล้วก็คือ ราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญเนื่องจาก มี เนื่องจากการมีอยู่ของรัฐธรรมนูญครับแล้วก็กฎหมายพื้นฐานของประเทศนั้นๆเราจะมาสังเกตดูครับประเทศที่ใช้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ในปัจจุบันนี้ คือ ประเทศซาอุดิอาระเบีย ประเทศบรูไน ประเทศโอมาน รวมทั้ง นครรัฐวาติกัน ด้วยเช่นกัน ตอนนี้ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของไทยบ้าง ประเทศไทยครับ เราปกครองด้วยระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์โดยมีองค์พระมหากษัตริย์มีอำนาจ เด็ดขาดเลยในการปกครองแผ่นดิน นะครับ ดังคำที่ว่า พระบรมราชานุภาพของพระเจ้าแผ่นดินกรุงสยามนี้ไม่ได้ปรากฏในกฎหมาย อันหนึ่งอันใด ด้วยเหตุถือว่า เป็นที่ล้นพ้น ไม่มี ข้อสั่งอันใดที่จะบังคับขัดขวางได้ อันนี้ที่ชาวต่างประเทศเขามองในสมัยโบราณครับ เพราะว่าอำนาจสิทธิขาดต่างๆทุกสิ่งทุกอย่าง องค์พระมหากษัตริย์เป็นผู้พิจารณาทั้งหมด อันนี้ เห็นไหมครับตอนนี้
วันอาทิตย์เตือนภัยครับ
พอต่อมา เราต้องรู้นะครับว่า
ครับผมมีอะไรครับ
การสิ้นสุดนะครับของ การสิ้นสุดเนี่ย ของระบอบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับ มีการปฏิวัติยึดอำนาจ จากล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ด โดย คณะราษฎร นะครับซึ่งมี โดยการนำนะครับของจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นหัวหน้าทีม ในยุคนั้น แล้วก็ได้ ไปมีการไปประกาศนะครับที่ลาน พระราชวังดุสิต จุดยืนครับที่ประกาศ
ครับ
จะมีหมุดอยู่ นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมคงจะเห็นนะครับของคณะราษฎรฝังไว้อยู่ที่ ลานพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า จะขึ้นหมุดอันนี้นะครับท่านใดที่ผ่านไปที่ลานพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าไปเดินหาเลยครับหมุดนี่จะอยู่หลัง หลังพระรูปรัชกาลที่ห้าตรงกลางพอดีนะครับแล้วก็มุ่งหน้าที่จะไป พระที่นั่งอนันตสมาคมหมุดอันนี้เป็นหมุดทองเหลืองครับ แล้วจะเขียนไว้หมดเลยครับหมุดเนี้ย ก็คือจุดที่หัวหน้าคณะราษฎรยืน ยืนอยู่จุดนี้แล้วก็ประกาศขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงเป็นระบอบประชาธิปไตย ใน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดย พระบาทสมเด็จพระ ปกเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ท่านได้ประทาน ให้อันนี้เป็นนะครับล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ด ท่านได้ประทาน อำนาจให้ ทางด้าน จอมพลป.แล้วก็มีข้อความด้วยนะครับพวกเรา จะต้องรับทราบรับฟังกระแสพระราชดำรัสของล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ดครับ
น
ข้าพเจ้า มีความเต็มใจ ที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิม ให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใด โดยเฉพาะ เพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาดและโดยไม่ฟังเสียง อันแท้จริงของประชาราษฎรนะครับท่านให้ ประทานให้จริงแต่ท่านไม่ได้ให้กลุ่มใด ท่านให้ทุกๆคน โดยประชาชนโดยแท้จริง ครับอันนี้ก็จะต้องพึงสังวรไว้ด้วย สำหรับผู้ที่จะก้าวเข้ามาดูแลบ้านเมืองแผ่นดินนี้ ครับก็ฝากไว้ ส่วนในทางนิตินัยครับ พระราชอำนาจเนี่ยที่เคยมีมาอย่างล้นพ้นก็มิได้ถูกลดจำกัดลง ให้อยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญ เรียกขานกันต่อมาว่าราชาธิปไตยเหมือนกันนะครับคำนี้นะครับมี ท่านผู้ใหญ่ครับให้ความจำกัดความไว้ ก็คือท่านพลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรท่านได้คำจำกัดความไว้ตอนนี้เราก็ต้องมาดูบ้างครับว่า หลังจากการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยครับจากระบอบประชาธิปไตยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยคณะราษฎรซึ่งประกอบด้วย ทหารตำรวจพ่อค้าประชาชน พวกนี้เข้ายึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครอง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตอนนี้เราก็ดูนี่ครับว่า ราชาธิปไตยภายใต้ รัฐธรรมนูญ เป็นการ ปกครองระบอบการปกครองอย่างหนึ่งครับ โดยมี องค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแห่งรัฐ ไม่ว่าจะมาจาก สืบสายนะครับพระราชบัลลังก์หรือการเลือกตั้งอันนี้พูดถึงไม่ใช่ของไทยนะครับพูดรวมไปเลยทีเดียวการเลือกตั้งก็ดี โดยมีพระราชอำนาจถูกจำกัดอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ พระมหากษัตริย์ ไม่ทรงเป็นประมุขของฝ่ายบริหาร ฝ่ายบริหารมีนายกรัฐมนตรีจากประชาชนเป็นหัวหน้า แล้วก็เป็นประมุขอยู่แล้วการปกครองนี้เรียกว่าปริมิตตายาสิทธิราช ซึ่งไม่เหมือนกับราชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ซึ่งองค์พระมหากษัตริย์พระราชทานอำนาจทางการเมืองเบ็ดเสร็จนะครับมีพระราชอำนาจทางการเมืองเบ็ดเสร็จเลยทีเดียวแล้วก็ไม่ทรงอยู่ใต้ รัฐธรรมนูญ ปัจจุบันครับประเทศ รัฐแบบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญส่วนใหญ่ครับมักจะปกครองด้วยระบบรัฐสภา อาทิเช่นประเทศออสเตรเลีย ประเทศเบลเยียม ประเทศกัมพูชา ประเทศแคนาดา ประเทศเดนมาร์กประเทศญี่ปุ่น ประเทศมาเลเซีย ประเทศเนเธอร์แลนด์ ประเทศนิวซีแลนด์ประเทศนอร์เวย์ ประเทศสเปนประเทศสวีเดนและก็ประเทศไทยยังมีสหราชอาณาจักรและ ภูฏาน โดยภูฏานครับ เป็นประเทศล่าสุดที่เปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ เห็นไหมครับตอนนี้ เราก็จะต้องมารู้ว่า จอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นหัวหน้าทีมครับในคณะ ราษฎรเลยทีเดียว เริ่ม ก่อตัวกันมาเงียบๆในประเทศฝรั่งเศส ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด แล้วก็ก้าวขึ้นมาครับเป็นนายกรัฐมนตรีในยุคนั้น ดำริว่าสหรัฐอเมริกาเขาได้เสรีภาพมาเขาก็สร้างอนุสาวรีย์ครับเทพีเสรีภาพขึ้นเป็นอนุสรณ์คนไทยเราเนี้ย ได้การปกครองระบอบประชาธิปไตยน่าจะสร้างอนุสรณ์ ไว้เป็นอนุสรณ์บ้าง คิดจะสร้างอนุสรณ์ให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึงการซึ่งได้มาด้วยระบอบประชาธิปไตยหรือระบอบที่ประชาชนเนี่ยมีอำนาจสูงสุดในการปกครอง และให้เห็นความสามัคคีกลมเกลียว ของประชาชนที่จะช่วยกันพิทักษ์รักษารัฐธรรมนูญที่ได้สถิตสถาพรตลอดไป ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับเข้ามาสู่เรื่องของเราแหละการก่อสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ก็ได้มอบหมายให้กรมศิลปากรครับ ผู้รับผิดชอบและก็ออกแบบในการก่อสร้าง มอบงานนี้โดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี จะสังเกตนะครับอาจารย์ศิลป์พีระศรีเนี่ยครับ เกือบจะแทบทุกที่ ท่านเป็นผู้ออกแบบควบคุมการก่อสร้างแล้วก็เริ่มทำงานตั้งแต่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อย แปดสิบสอง แล้วเสร็จ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับ สองแสนห้าหมื่น บาทแล้วก็ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนอกจากจะมีความสง่างามต่างๆแล้วทุกส่วนครับล้วนมีความหมายทั้งหมด นอกจากจะมีความสง่างามทุกส่วนนะครับแล้วทุกส่วนเนี่ย มีความหมายทุกอย่าง ไม่ว่าจะมองที่ไหนดูอย่างไร ภายนอกภายในอะไรต่างๆมีความหมายหมดเราลองมาคุยเราลองมาดูกันก่อนครับ ปีกทั้งสี่ด้าน ที่ตั้งสูงขึ้นไปเลยทีเดียวความหมายถึง บุคคลสี่เหล่า ได้แก่ ทหาร ตำรวจพ่อค้าประชาชนซึ่งเข้ารวมกันเป็น คณะราษฎร ที่เปลี่ยนแปลงการปกครอง ปีนี้ แต่ละปีปีกจะมีส่วนสูงจากกันนะครับปีกแต่ละปีกเนี่ย เขาจะมีส่วนสูงครับจากฐานถึงยอด ยี่สิบสี่เมตร หมายถึงวันที่เปลี่ยนแปลงการปกครองคือวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับยี่สิบสี่ ส่วนพานรัฐธรรมนูญพานรัฐธรรมนูญเนี่ยตัวพานครับหล่อด้วยสำริด ประดิษฐาน อยู่เหนือป้อมกลางพื้นวงกลมความสูงสามเมตร หมายถึงเดือนที่สาม แห่งปี มิถุนายนตอนนั้นประเทศไทยเรายังนับเดือนเมษาครับ เป็น ปีใหม่อยู่นะยังไม่มกรา ครับยังไม่มกรา มาเปลี่ยนเป็นเดือนมกราคมเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นี่เอง หมายถึงอำนาจอธิปไตยทั้งสาม ภายใต้รัฐธรรมนูญซึ่งมี นิติบัญญัติ บริหารและตุลาการ รัฐธรรมนูญครับ หมายถึงกฎหมายสูงสุดในการจัดการปกครอง ของประเทศหรือของรัฐ ความหมายแคบๆก็คือรัฐธรรมนูญจะต้องมีลักษณะเป็นลายลักษณ์อักษร ครับอันนี้สำหรับประเทศไทยเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับบางประเทศ เขาไม่มีแล้วครับเขาใช้จดจำกัน และก็ไม่ใช่สิ่งเดียวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญเพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญมีความหมายกว้างกว่า และก็จะเป็นรูปแบบลายลักษณ์อักษรหรือจะเป็นจารีตประเพณีก็ได้เหมือนกัน อันนี้หลักของกฎหมายรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญครับในปัจจุบันมีทั้งเป็นลักษณะลายลักษณ์อักษร ลักษณะไม่เป็นลายลักษณ์อักษรโดยที่ลักษณะไม่เป็นลายลักษณ์อักษรครับนอกจากจะใช้ หลักการของจารีตประเพณีการปกครองแล้ว กฎหมายทุกตัวที่เกี่ยวข้องกับการปกครองย่อมถือว่ามีเป็นส่วนหนึ่งของ รัฐธรรมนูญด้วย ทุกประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ ทั้งประเทศ ที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย รวมถึงประเทศที่มีการปกครองครับระบอบเผด็จการเขาก็มีเพื่อใช้เป็นหลักหรือเป็นแนวทางในการบริหารประเทศนั้นๆรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยก็เป็นกฎหมายเหมือนกัน ลำดับศักดิ์เทียบตามศักดิ์ครับเป็นลำดับศักดิ์ที่สูงสุดแห่งราชอาณาจักรไทย กฎหมายอื่นใดจะขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญไม่ได้ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายว่าด้วยการจัดระเบียบการปกครองของประเทศ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญแล้วทั้งสิ้น สิบแปดฉบับครับ แต่ตอนนี้ ถึง อาจจะอีกหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับสิบแปดฉบับอันแสดงให้เห็นถึงความ ขาดเสถียรภาพทางการเมืองของประเทศพอสมควรทีเดียวรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน คือรัฐธรรมนูญนะครับแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยระบุว่าประเทศไทยครับเป็นรูปแบบรัฐ เป็นราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญและก็ปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข กำหนดให้มีการแบ่งแยกอำนาจ ระหว่างอำนาจนิติบัญญัติ บริหารและตุลาการปัจจุบันครับประเทศไทยใช้ระบบสองสภา แตกต่างจากในอดีตที่ใช้ระบบสภาเดียว รัฐธรรมนูญแต่ละฉบับกำหนดให้ผู้แทนราษฎร มาจากการเลือกตั้ง การแต่งตั้งแตกต่างกันไปเช่นเดียวกับพระราชอำนาจขององค์พระมหากษัตริย์ ศาลรัฐธรรมนูญ เป็นองค์กรหลักที่ทำหน้าที่ตีความรัฐธรรมนูญและก็วินิจฉัย ข้อ ขัดแย้งข้อพิพาทเกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญไทย ในสมุดไทยครับ ประดิษฐานบนพานแว่นฟ้า สร้างด้วยทองแดง มีความสูงสามเมตร หนักสี่ตัน หนักมากนะครับสี่ตันตั้งอยู่บนฐานลูกทรงกลมด้านบน โค้งกลม ลานอนุสาวรีย์ครับยกสูงมีบันไดโดยรอบ นะครับทุกอย่างมีความหมายหมดปืนใหญ่ โบราณที่ปากกระบอกปืน เอาปากกระบอกปืนครับฝังลงไปในดินเลยทีเดียวแล้วไว้อยู่รอบอนุสาวรีย์เปรียบเสมือนรั้ว เสร็จแล้วก็ห่วงแต่ละห่วงครับจะมีโซ่ร้อย ถึงกัน มีโซ่ร้อยถึงกันมีความหมายถึงความสามัคคีความพร้อมเพรียง ของ ช่วงนั้นก็คือคณะปฏิวัติที่เขากำหนดไว้ ช่องเว้นเฉพาะทางขึ้นครับมีปืนทั้งหมด รวมเบ็ดเสร็จรอบเลยนะครับเจ็ดสิบห้ากระบอกครับ หมายถึง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเห็นไหมครับอันนี้ ส่วนต่อไป ก็จะมีพระขันครับ ที่ประตูป้อมประดิษฐานรัฐธรรมนูญ ทั้งหกด้านจะมีหกเล่ม มีความหมายนะ มีความหมายหลักหกประการครับของคณะราษฎรในสมัยนั้น ในการบริหารประเทศ ได้แก่หนึ่ง จะต้องรักษาความเป็นเอกราช ทั้งหลายเช่นทางการเมือง ทางศาลทางเศรษฐกิจเป็นต้นของประเทศไว้ให้มั่นคง สอง จะต้องรักษาความสงบปลอดภัยในประเทศให้ราษฎรอยู่เย็นเป็นสุข สาม จะต้องทนุบำรุงความเป็นอยู่ของราษฎรในทางเศรษฐกิจ ให้ราษฎรมีงานทำไม่ปล่อยให้ราษฎรอดอยาก สี่ ราษฎรมีสิทธิ์เสมอกัน ห้า ราษฎรได้เสรีภาพอิสรภาพตามขอบเขตของกฎหมาย หก ให้ราษฎร ได้รับการศึกษาอบรมอย่างเต็มที่ นะครับอันนี้ หลักหกประการครบแล้วต่อไปครับฐาน ของปีกทั้งสี่มีแปดด้าน มีภาพปูนปั้นแสดงถึงประวัติความเป็นมาของคณะราษฎรในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง กับฐานที่ด้านนอกของปีกทั้งสี่ครับยังมีอ่างน้ำ รับน้ำพุจากงูใหญ่ซึ่งหมายถึงปีมะโรงครับเป็นปีที่เกิดการเปลี่ยนแปลง ให้น้ำตลอดทั้งปีหมายถึงให้คนไทย มีน้ำใจต่อกันเพื่อความสงบร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้าทั่วทั้งแผ่นดิน พิธีการเปิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับโดยจอมพลป.พิบูลสงครามกล่าวไว้ตอนหนึ่งเพื่อว่า เพื่อเชิดชูคุณค่าของประชาธิปไตย และเพื่อมี เพื่อมีเครื่องเตือนใจให้พยายามผดุงรักษาระบอบประชาธิปไตยให้สถิตสถาพรอยู่ตลอดกาล คณะรัฐบาลจึงลงมติให้สร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อนุสรณ์นี้เป็นศูนย์กลาง แห่งความเจริญก้าวหน้าทั้งมวล เป็นต้นว่าถนนสายต่างๆที่จะออกจากกรุงเทพไปยังหัวเมือง ก็นับต้นทางจากอนุสาวรีย์ แห่งนี้ที่ถนนราชดำเนิน ซึ่งเป็นแนวของอนุสาวรีย์มีกำลังก่อสร้างครับอาคารให้สง่างามเป็นที่เชิดชูของประเทศ และ เป็นการสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์สมเด็จพระปิยมหาราชที่ทรงตั้งพระราชฤทัยจะทำให้ถนนสายนี้ เป็นที่เชิดชูยิ่ง ให้นานาอารยประเทศเขาได้ รู้จัก คนไทย ว่าเรามีความเจริญรุ่งเรืองในอารยธรรมแล้วนะครับอันนี้ ฉะนั้น เราก็ได้ ทราบข้อมูล โดย พอสังเขปแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะต้องรักษาครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเฉพาะความรักความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่จะผดุง ประเทศชาติประชาธิปไตยแบบไทย ให้อยู่สถาพรเจริญก้าวหน้าต่อไป ให้ลูกหลานเราครับได้ อยู่ในแผ่นดินนี้ชั่วกาลปาวสานเลยทีเดียว ขอบคุณครับ วันนี้ก็คงจะจบบทความด้านนี้สวัสดีครับ